เรื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติกเกอร์ได้อย่างเดียวฟังก์ชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงจึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลกมันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมายจนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวตัดสติกเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆตัดเฟรก็กรรมยี่รีติดเสือ้อสติกเกอร์ติดรถแต่งรถ งานป้ายต่างๆงานเพ้นงานฉลุกระจกกัดลายแกะสลักต่างๆและอื่นๆอีกมากมายเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ทีเน็ตคุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคาได้คัดงานเนีย้ยบมาร์กเล็งกล้องด้วยกล้องซีซีดีแม่นยำที่สุดตัดคมด้วยใบมีด35องศาตัดยาวได้อย,อย่างต่อเน,นื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบคันจัดส่งถึงที่ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา